ฮะ ทุเรียนมาร์กหน้า เอาจริงดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแชทแชร์ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่องแชทแชร์ ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชะนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ เรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่ของการมาร์กหน้าค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะเอาทุเรียนสดมามาร์กหน้า เฮ้ย ทุเรียนมาร์กหน้าได้หรอ มาร์กต้องเป็นยังไง คืออยากรู้เหมือนกัน เพราะนี่ก็ทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสูตรวันนี้เป็นยังไง แล้วผลที่ได้คืออะไร ตามมาเลยค่ะ คือเรื่องของเรื่องอะทุกคน มีคนแซวซีรีส์มาร์กเจ็ดวันใช่ปะที่เราแบบเข้าครัวแล้วก็เอานู่นเอานี่มามาร์กเขาก็เลยแซวว่าแม่ไม่เอาทุเรียนมามาร์กด้วยเลยล่ะ อ้าว แซวมาแบบนี้เอาจริงสิคะคุณ เข้าทาง ฉันก็เลยไป research มาแล้วว่าเฮ้ย ทุเรียนมันเอามามาร์กหน้าได้จริงเหรอ <laughs> แล้วมันดีจริงเหรอ คือคือในเรื่องของความดีต่อใจอ่ะ มันดีต่อใจเราแหละ เพราะเราสามารถกินมันได้วันละลูกสองลูกเลย <laughs> แต่แบบกับหน้าเนี่ยนะ ฉันก็เลยไป research <laughs> ฉันก็เลยไป research มา ว่ามันเอามามาร์กหน้าแล้ว แล้วยังไง ซึ่งทุเรียนนะคะทุกคนมันมีประโยชน์แบบมากกว่าที่เราคิดเยอะมากเลยนะ กับผิวอ่ะ เขามีสารโพลีฟีนอลซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดริ้วรอย ช่วยต้านแบคทีเรีย ลดการอักเสบ เขามีซัลเฟอร์ ช่วยลดอักเสบ แล้วก็ทำให้สิวอักเสบอะแห้งเร็วขึ้น แล้วเขาก็มีวิตามิน เอ ที่ทำให้รอยแผลเป็นจากสิว แล้วก็จุดด่างดำอะจางลง เขามีวิตามิน บี ให้ความชุ่มชื่น ให้ความกระจ่างใสของผิว มีวิตามินซีด้วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยลดรอยริ้วรอยตีนกาต่างๆ มีโพแทสเซียมทำให้ผิวเนี่ยนะคะ กักเก็บน้ำไว้ได้ดี แล้วก็มีแคลเซียม มีธาตุเหล็กที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวด้วย โอ้โห อ่านแบบนี้แล้ว คันไม้คันมือเลยค่ะ แชทคันมาก แชทก็เลยวิ่งเข้าครัว แล้วก็หยิบตู้ ไม่ใช่หยิบตู้เย็น หยิบทุเรียนออกมา แล้วก็มาร์ก ซึ่งนี่คือส่วนผสมที่แชทใช้ค่ะ
วิธีทำมาสก์ของเราค่ะทุกคนขั้นแรกไปหยิบทุเรียนออกมาจากตู้เย็นค่ะ อย่าเอาเข้าปาก อย่า อย่า <laughs> แนะนำว่าให้เลือกอันที่หำๆนิดนึง ยังแข็งๆนิดนึงนะคะ ยังไม่สุกมากค่ะ เพราะว่าถ้าเขาแข็งเนี่ยเขาจะมีซัลเฟอร์เยอะไปนิดนึง มันอาจจะกัดหน้าเราได้นะจ๊ะ ทีนี้เราได้ทุเรียนที่ต้องการมาแล้วแกะเนื้อทุเรียนค่ะ เอาเม็ดทิ้งไปนะคะ เอาแต่เนื้อ ชัดใช้ประมาณหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ส่วนประกอบอย่างอื่นของเราก็คือนมสด แล้วก็ดินสอพองนะคะ หลังจากนั้นเราได้ทุเรียนแกะเนื้อมาแล้ว เทลงเครื่องปั่นจ้า แล้วก็เทนมสดลงไปค่ะ เอาแค่แบบพอปั่นได้ เอาแค่แบบท่วมๆ นิดๆหน่อยๆ อย่าให้เขาเหลวเกินไปนะคะ ถ้าเขาเหลวก็ค่อยมาเติมดินสอพองทีหลังแล้วกัน แต่มาก็จะแบบแปลกๆนิดนึงอ่ะ ทีนี้พอปั่นออกมาเนียนละเอียดเนียนนุ่มกลิ่นทุเรียนหอมฟุ้งไปหมดแล้ว ก็จัดการใส่ดินสอพองตามลงไปเลยค่ะ อันนี้เนี่ยชัดใช้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ แต่ว่าดูความข้นที่พอใจได้เลย
ยิ่งใส่มากก็จะยิ่งข้นมากนะคะ แล้วก็จะยิ่งแห้งเร็วมากด้วย แนะนำว่าใส่แค่แบบพอให้เขาเป็นเนื้อมาสค่ะ อย่าใส่เยอะเพราะว่ามันจะแห้งเร็วเหมือนกัน เอาแบบเหลวๆนิดนึงกำลังดีค่ะ
คือปกติอ่ะฉันเป็นคนทานทุเรียนอยู่แล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงวันที่ฉันเอาทุเรียนมามาร์กหน้า <laughs> มา มาถึงขั้นนี้ละ ไปให้สุด ก็ตอนนี้ผ่านไปประมาณห้านาทีนะคะ ทุเรียนก็คือกลิ่นแบบทุเรียน ทุเรียนจริงๆ ไม่ได้มันมีดินสอพองเลียไม่ได้เนาะ <laughs> คือตอนนี้ฟีลลิ่งทั้งหน้าความรู้สึกก็คือปกติเหมือนมาร์กหน้าปกติเลย แค่กลิ่นจะแบบ <tsk> กลิ่นทุเรียนไปนิดนึง แต่มันมีผิวตรงที่ฉันเป็นสิวอยู่แล้วฉันไปแกะค่ะ ก็คือผิวที่มันเป็นแผลอยู่ตรงนั้นน่ะ พอมาร์กลงมันก็จะมีความแบบแสบๆนิดนึงอะค่ะ แต่ด้วยคุณสมบัติของเขาอะเขารักษาสิวได้อยู่แล้ว ไอ้ตรงที่แบบจึ๊ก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  feeling ตอนนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอะมันไปแบบทำปฏิกิริยารักษาสิวอยู่หรือเปล่า หรือ มันกัด อันนี้ก็เอาจริงๆไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าแสบๆคันๆน่ะ คือไม่ได้ถึงขนาดแบบทนไม่ได้นะคะ ก็แค่เป็นแบบ เป็นความรู้สึกแบบยิบๆเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เราจะล้างแล้วนะคะ อืม กลิ่นก็คือแบบทุเรียนทุเรียน บ้าไป บุญบาปหน้านิ่มมาก มาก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 เลย ตรงสิวตรงนี้นะคะ ที่ฉันบอกว่าแบบ มันแสบๆอ่ะ ก็ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิวมันอักเสบขึ้นหรือ หรือมันแบบแย่ลงหรืออะไรนะคะ ก็คือ รู้สึกเหมือนเมื่อเช้า <laughs> เพราะเมื่อเช้าจริงๆมันก็จะเริ่มยุบแล้วแหละ แต่ว่าฉันแกะ <laughs> แต่รู้สึกว่าหน้าใสขึ้นนะ แบบไบรท์ขึ้นมา ผ่องแบบฟูขึ้นมาเลยอะ แล้วก็นิ่มแบบ นิ่มมาก ความนิ่มคือแบบบุญบาป ไม่ได้นิ่มเพราะนมด้วย คือเราเอานมสดมาร์กลงไปก็จริง แต่แบบมันนิ่มกว่านมที่ชัดใช้อีกอะ ข้อเสียอย่างเดียวที่เจอก็คือเรื่องกลิ่น ถ้าใครเกลียดคือเกลียดเลย แต่ว่าผลลัพธ์คือดี มาร์กยังเหลือ เดี๋ยวเอาเป็นว่าพรุ่งนี้และมะรืนเราก็จะลองมาร์กต่อ <laughs> ยังไม่จบค่ะ มีต่อวันที่สอง วันที่สองค่ะ กับมาร์กทุเรียน ซึ่งกลิ่นแรงแบบ แรงมาก ขออนุญาตไร้อารยธรรมด้วยกันเอามือควัก แต่ถ้าเป็นมาร์กอื่นที่เราจะเก็บไว้นานๆ อย่าเอามือควักนะคะ อันนี้คิดว่ายังไงมันเก็บไม่นานอยู่แล้วอะ
คืออันเนี้ยรู้สึกได้ว่าที่แบบตรงแผลที่มันเป็นสิวเมื่อวานที่มันแบบแสบๆอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่แสบแล้วอะเหมือน ไม่รู้ยังไง ไม่รู้สิวหายไปหรือยังไง แต่มันไม่แสบแล้ว คือตอนนี้คือไม่รู้สึกอะไรเลยบนหน้า แค่รู้สึกว่าจมูกจะพัง <laughs> เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักสิบนาทีนะคะ แล้วก็ล้างออก หน้านิ่มนะเอาจริง คือ พูดเหมือนเดิมเมื่อวานว่าถ้าตัดเรื่องกลิ่นออกไปนี่คือมาร์คที่ดีมากอย่างหนึ่ง คือหน้านิ่มหน้าดี รู้สึกว่าแบบรอยสิวก็จะแบบเฟดเฟดไปเบาๆ หน้าแบบหน้า glow หน้าใสแบบเด้งขึ้นมาเลยอะ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้แชทด้วยนะคะ ปุ่มแดงๆข้างล่าง กดไลค์กดคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาแล้ว วันนี้ โอ้ กลิ่นไม่ได้แบบเบาบางลงเลย โอเค อันนี้ฉันว่ามันแบบไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ ฉันจะทิ้งแล้วนะคะ ด้วยความว่ามันเป็นมาสก์ผลไม้สด มันไม่น่าจะเก็บได้เกินแบบสามวันสี่วันอะไรเงี้ย ล้างออก ก็ feeling แบบดีนะคะ กูดมากคือหน้านิ่มหน้าเนียนแบบโอ้ย smooth smooth จริงๆ ตาไม่เกี่ยวเพราะว่าตาอักเสบ <laughs> ตอนเนี้ยมันเป็นซีรีส์แบบมาร์คทุกวันทุกวันใช่ไหมคะเจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดวัน นั่นหมายความว่าแชทมาร์คหน้ามาประมาณเกือบเกือบสองเดือนแล้วอะ เรารู้เลยว่าการมาร์คทุกวันอะมันทำให้หน้าแบบดีมากจริงๆ คือจะเป็นสูตรไหนก็ได้ใช้อะไรมาร์คก็ได้นะคะ แต่ต้องทำคือ หน้าดีสิวไม่มาทั้งๆที่แบบก่อนหน้านี้คือผิวแหกฮอร์โมนสวิงสิวปะทุและอื่นๆอะไรเงี้ยทุกคนจะยังเห็นรอยอยู่ แต่นี่รู้สึกว่ารอยมันจางลงไปนะ มันจางลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ ดีมากเลยอะอันเนี้ย บุญบาปว่าไปทุกคนมันดีมาก ดีแบบไม่น่าเชื่อ คุณพระนี่คือที่แชทมาร์คไปสามวันใช่ไหมคะ คือไอ้ที่ทำไว้อะมันควรจะเก็บไว้ไม่เกินสามวันแหละ เพราะว่าวันที่สี่ฉันลองเอามาเปิดแล้ว ฉันรู้สึกว่าแบบมันแปลกๆแล้ว ก็เลยไม่เอาดีกว่า อย่าเอาของเสียมามาร์คหน้า เพราะเดี๋ยวจะพังมากกว่าเดิม ก็เลยหยุดอยู่ที่สามวัน แต่จริงๆฉันว่าทำต่อก็ได้นะ ถ้าใครอยากทำต่อ คือที่เราใส่นมสดใส่ ดินสอพองลงไปอะค่ะ เหมือนเพื่อจะเบรกความแรงของทุเรียน เพราะทุเรียนเขาเป็นผลไม้ฤทธิ์ร้อน แล้วในตำราที่ไปรีเสิร์ชมาเขาก็บอกว่าอย่ามาร์กทุกวัน คือมาร์กแค่แบบอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งพอ ซึ่ง ฉันทำทุกวันเลย <laughs> สามวันติด แล้วก็ชอบมาก ไม่น่าเชื่อว่าแบบเฮ้ยแกทุเรียนมัน มันดีขนาดนี้เลยเหรอ มันแบบหน้าสว่างแบบหน้าไบรท์แล้วก็แบบผิวดูแบบเต่งตึงผิวดูเนียนดูนุ่มดูแบบเป็นผิวสุขภาพดีที่แบบเนียนลื่นรอยสิวก็ก็ถ้าแกไม่แกะมันก็อาจจะดีขึ้นแต่ว่า <laughs> แกะ <laughs> ช่วยไม่ได้อันนี้แต่ว่าแบบภาพรวมอะค่ะรู้สึกแบบไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ารูขุมขนอะแอบเล็กลงนิดนึงแล้วก็พวกรอยแผลแบบที่มันอยู่นานแล้วอะมันมีความแบบจางลงนิดนึงนิดนึงแต่อาจจะคิดไปเองก็ได้เพราะว่ามันแค่สามวัน <laughs> แล้วก็จะทำต่อก็ก็ดูจะเป็นการลงทุนที่แบบเยอะไปหรือเปล่าเพราะแบบมันแพงอะแกทุเรียนอะกินเถอะกินดีกว่า <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครอยากทดลองลองได้นะคะมันโอเคอยู่นะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดข้อเสียอย่างเดียวคือกลิ่นคือแบบถ้าไม่มีกลิ่นอะความดีของมันคือเยอะมากมากแบบโอ้คุณพระดีขนาดนี้เลยเหรอ แต่ว่าเอ่อข้อเสียอีกอย่างนึงก็คือมันแพงนั่นแหละทุกคน <laughs> เอานะเอาเป็นว่าแล้วแต่นะคะสูตรนี้เอามาแชร์แล้วก็เอามาทำให้ดูขำๆเล่นๆ <laughs> วันนี้ไปแล้วค่ะคลิปนี้ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาอะไรมามาร์คหน้าติดตามรับชมนะคะมีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา <laughs> คลิปนี้ชัดไปก่อนค่ะบ๊ายบาย